You have defeated an enemy. An enemy. Your tower has been destroyed. Beautiful. You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Oh. Your team has destroyed a tower. Double kill.
Nina Ibalbanen.
Your team has destroyed a tower.
Darkness cuts deep. Give it a whirl.
Shut down.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้กลับมากับไอริฟาร์มป่านะ รอดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ ไปครับ ไปครับ ulti ครับ skill ต่อย skill ต่อย แตกแน่นอน แตกแน่นอน โอ้ย หนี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 ต่อย ดวงจ๋า ผมก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย มันทุบทีผมก็หน้าสั่นเหมือนกันนะครับ ด้วงเนี่ย ถ้ามันได้ skill ใส่ที อ๋อ แตกสิ เอาหรือเปล่า จะเอาหรือเปล่า จะเอาหรือเปล่า สี่หนึ่งเอาหรือเปล่า
My path is clear.
โอเคนะครับ วันนี้กลับมากับไอรินะ ซึ่งจะเป็น โอ้โห ฟอเรน อะไรขนาดนั้นล่ะคุณ โอ้โอเค โอเค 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว <laughs> เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ขอ ขอ โอ้โห เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ไม่เป็นไรครับ ฟาร์มต่อกันนะ <laughs> เราฟาร์มต่อนะ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็กดอัดไม่ทำเหมือนเดิมนะ โอ้เขาเก็บฟอเรนได้นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เอา เอาด้วง ผมต้องไปเติมนะ เหมือนเขาจะ skill ไปแล้วนะ ก็เกมนี้จะเป็นเกมสุดท้ายนะครับ ของซีซั่นนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ เอาจริงๆอ่ะ คลิปนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกที่ผมเริ่มอัด ไม่นับคลิป วาย โอ นะ คือ วาย โอ อัดไว้ประมาณสอง สองสามอาทิตย์ที่แล้วนะ แล้วอันนี้เกมนี้คือเกมแรกที่ผมอัดในช่องของ Chapter T หลังจากไม่ได้อัดมานานนะ เอา วาย โอ วาย โอ วาย โอ ความหิว ความหิว ความแตกตี โอ้ย เดี๋ยว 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 อ่ะ เขาจ่าย เขาจ่าย skill แล้ว ดวงว่าวด้วยนะ ดวงว่าวทาชินะเมื่อกี้ โอ้ยมาสิ มาสิ มาสิ ปกป้อง carry ปกป้อง carry เอา carry เหรอ จะเอา carry เหรอ คือเห็นแบบเนี้ย คือถ้าเลือดผมแบบ เหลือแบบเนี้ย แต่ด้วงมันได้ปล่อยทุก skill มันแรงมากนะครับ ก็มีโอกาสที่ผมตายเหมือนกันนะ ถ้าผมไม่มี skill อะ ซึ่งสาเหตุที่ผมคลิปเนี้ยผมอัดในวันอาทิตย์นะครับ แต่ผมคาดว่าวันไม่วันจันทร์กับวันอังคารอ่ะ ผมก็จะมา live stream แล้วก็พูดเกี่ยวกับสาเหตุนะว่าทำไมถึงกลับมาอัดตอนโอเมนบอกว่าจะไม่ทำแล้วอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็จะมาพูดในการ live stream นะ ไปเปลี่ยนเปาะ ตู้เข้าไป มาสิ มาสิ ทาชิ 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 แตก ไม่เอาแล้วไม่เอา ทาชินี่เป็นโรมมิ่งที่แบบปรับมาแบบโอ้ น่ารำคาญ เป็นตัวที่น่ารำคาญตัวหนึ่งนะครับ สำหรับผมนะ คือหนึ่งเลยนะ มันมี damage สองคือแบบตัวมันหนา หนามากนะครับ หนาพอสมควรเลยแหละ และสามคือมันตัวมันพลิ้ว แต่ข้อเสียมันมีอย่างเดียวครับ อาจจะเป็นในเรื่องของ ซี ซี อาจจะไม่มากพอนะสำหรับตัวผมนะ ในเรื่องของ ซี ซี นะสำหรับทาชินะ แต่อย่างอื่นนี่คือแบบผมว่ามันโอเคมากนะ ทั้งทั้งทั้งในเรื่องการทำ damage การยืนการแบบ skill มันอะผมว่าโอ้เป็นโรมมิ่งที่แบบโกงโกงตัวหนึ่งเลยสำหรับตัวผมนะ แต่เวลาเล่นผมแนะนำให้ดูทีมด้วยนะครับ โอ้ย ไปช่วยเพื่อนก่อน มาสิ ไปไหนจ๊ะ ทาชิ ทาชิ ไปไหนจ๊ะ ทาชิ โอ้ยเจ็บเลย เดี๋ยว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 รอรอจังหวะก่อน เลือดผมมีเท่านี้ป่ามาทีเดียวผมแตกนะ ถอยเถอะเพื่อน ไม่เป็นไรหรอก เคลียร์ creep พอ ในส่วนของอิกกี้อะ อิกกี้เราอ่ะมี skill เคลียร์ creep อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เคลียร์ creep ก็พอเลยครับ แล้วก็มันเสี่ยงกับการที่ด้วง ด้วงเขาจะมาด้วยนะ ในจังหวะกี้นี้ skill ผมก็จ่ายไปหมดแล้วด้วย ฟาร์มต่อครับ จริงๆไอริผมเคยอัดไว้แล้วแหละ อันนี้ก็ไม่ได้ main นะแต่ แต่คือช่องไอช่องนั้นน่ะ ช่องเก่า โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่องที่ผมลบไปอะ spoil แล้ว <laughs> ช่องที่ผมลบไปยังไม่เคยอัดไอริฟาร์มเนี่ย ผมก็เลย มาอัดดูนะ แต่ช่องช่องของชัตเตอร์ทีเนี่ยผมลงไปแล้วแหละ แล้วก็เสียดายคลิปก็เลย อัดลงนะ ตอนนี้สถานการณ์ของเราก็เงินพอๆกันนะ มีเงินผมคนเดียวที่อาจจะโดดกว่าเพื่อนนิดนึง มาสิ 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 พี่ก็ true damage นะ พี่ก็ true damage นะ โอ้โห
An enemy has been defeated. An
ผมพลาดเองแหละ
been defeated.
<laughs> เสียเชิง เอ้า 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 ไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอก ถ้าเมื่อกี้ผมหนึ่งไม่ทันอาจจะตายนะครับ แต่ถ้าหนึ่งทันไม่น่าตายหรอก ก็ในวันนี้ผมอัดทั้งหมดสองเกมนะ ซึ่งเป็นเกมที่ผม
Like a leaf
บันทึกวิดีโอไว้ประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วนะ ซึ่งเกมเนี้ย อันนี้จะอัดประมาณสามอาทิตย์ที่แล้วนะครับ เป็นเกมที่บันทึกไว้สามอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็อีกเกมนึงเป็นเกมของโรกนะ ที่อัดไว้ในสองอาทิตย์ที่แล้วนะ เพราะฉะนั้นนะเกมโรกอ่ะจะเป็นเกมที่ เป็นเกมแรกที่อธิบายถึง patch ใหม่นะ ต้องหนีกันนะ มาดิ มาดิ ต้องแรกอ่ะ โอเคนะ พูดถึงเรื่องของโลกนะครับ โลกจะเป็นเกมแรกที่ผมอัดใน patch ใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้อธิบาย patch ใหม่ในคลิปของโลกนะครับ โอ้จังหวะนี้น่าเข้ามาก แตกสิ ไปไหนจ๊ะ ไอ้นี่ปล่อยไปเถอะ <laughs> มันหนาครับผมไม่อยากหาเรื่องกับมันนะ เอาจริงๆนะ คือทาชิเนี่ย เอ่อ ผมให้เป็นแบบโรมมิ่งหรือว่าอาจจะเอาไปเล่นใน off ก็ได้นะครับ offlane ก็ดีนะ ลำดับแบบ tier tier S เลยก็ได้อะสำหรับตัวผมนะ เฮ้ย เราเจอกันหลายครั้งก็ได้ด้วย เฮ้ย มาสิ ขอให้มา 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 ขอให้มานี่คือหนีก่อนคนแรกอะ ไม่ skill เราจ่ายหมดไปแล้วไง ก็อย่าลืมติดตามในคลิปของ live stream ในอาจจะเป็นวันจันทร์นะ ไม่ ผมจะอาจจะเป็นวันจันทร์นะครับ อาจจะเป็นก่อนคลิปนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นวันอังคารนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะ ซึ่งหัวข้อประเด็นผมยังไม่แน่ใจว่าจะเป็น
My path is clear.
ในส่วนของลิซ่าหรือว่าจะเป็นในส่วนของพูดไปเรื่อยนะสำหรับตัวผมนะ โอ้มาดิ มาดิ นี่เราเจอด้วงบ่อยนะเนี่ย มาดิ มาสิครับ โอ้ย มา มาจังหวะ จังหวะ จังหวะโชว์ช่ำ จังหวะโชว์ช่ำ คือว่าวกันทั้งคู่กันแก <laughs> แต่ skill skill ผมได้เปรียบกว่าด้วงไง คือด้วงเขาแบบโป๊กทีเดียวใช่ไหมครับ แต่ผมยังสามารถมี skill ดิ้นได้ต่อนะ คือ skill ผมอะพอกดหนึ่งก็ dash ได้ กด ulti ก็ dash ได้ต่อใช่ไหมครับ มันก็เลยมีความคล่องตัวมากกว่าของด้วงนะ <laughs> ถ้าถ้าถ้าสังเกตจริงๆจังหวะเมื่อกี้คือ หลบกันทั้งคู่นะ ไม่โดนกันทั้งคู่นะ ในส่วนของ ulti มาครับ ฟาร์มครับ ฟาร์มคองครับ ก็เดี๋ยวผมอธิบายแล้วกันนะ patch หน้านะสำหรับมุมมองของตัวผมนะ ในการปรับ patch มานะ แตกครับผม
Ready for the final move.
เออ ใช่ ในส่วนของการ stream aov อ่ะ ผมขอพูดตรงๆว่าโอกาสที่ผมจะมา stream aov เป็นไปได้น้อยมากนะครับ เพราะว่าผมลอง ผมเคยลอง stream แล้ว ใน เปิดเป็น ส่วนตัวครับ ผม stream แล้วในส่วนตัวนะ แล้วซึ่ง พอผมลอง stream ในส่วนตัวแล้วอ่ะ ปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตผมมัน มันไม่ไหวจริงๆนะ เพราะฉะนั้นผมว่าไม่น่าได้นะ เพราะผม ผม stream ไปประมาณไม่ถึงห้านาทีแล้วแบบ เห็นแถบสีเขียวผมไหมครับข้างบนอ่ะ อันนี้คือผมเล่นปกติอะสีเขียวใช่ไหมครับ แต่เวลาผม stream นี่คือสีเหลืองกับสีแดงตลอดเกมนะ แล้วผมก็แบบ เหมือนจะไม่ให้เกียรติกับ เพื่อนร่วมทีมของเรานะ คือเราเล่นไม่เต็มที่นะ เพราะฉะนั้นผมขอตัดสินใจไม่ stream ในนี้นะ หรืออาจจะ เปลี่ยนอินเทอร์เน็ต เออ ค่อย ค่อยว่ากันใหม่นะ โอ้ย มาสิ มาสิ มาสิพี่ มาสิ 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 ผมหมาหมู่ครับพี่ <laughs> คนเยอะกว่ากลัวอะไรล่ะ มาสิ มาสิ มาสิด้วง มาสิ ถึงแม้นะครับว่าผมอาจจะไม่ได้ stream aov แต่ ผมคาดว่า ในส่วนของคาเรโน่ผมอาจจะ stream ได้นะ เดี๋ยวผมขอรอก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าได้ไม่ได้ก็จะมาแจ้งข่าวอีกทีนึงนะ ถ้าคาเรโน่ได้ผมก็จะ stream ในคาเรโน่ตลอดเลยนะครับ หมายถึงจะเป็นรายการหลักนะ เพราะว่าผมก็ชอบเล่นนะ แล้วก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นสักเท่าไหร่นะ สำหรับคาเรโน่เชสนะ โอ้ย บน
Extinguish the An enemy has been defeated.
ป้อมครับ ป้อมครับ ปล่อยเข้าไปครับ มาสิครับ พี่ด้วง <laughs> พี่ด้วง skill มาผม ulti สวนเลยอะ <laughs> แล้วคือเขาของมันไอ้นี่แล้วอะ carry ผมก็เริ่มมีของแล้วนะ เขาทุบทีเขาก็ไม่ได้ตายใช่ไหมครับ เขาทุบตัวไหนก็ไม่ตายสักตัวแล้วแบบ เหมือนจะเข้ามา fail แล้วเนาะ แล้วก็โดนผมเคาน์เตอร์ไปแบบ <laughs> โอ้ย รอผมมี ulti ก่อนเดี๋ยวเข้าแน่ บาแลกแตกสองทางเลยนะ มาสิครับ มาสิครับ แตกไหม แตก โอ้ โอเค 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 โอ คุยกันดีๆ คุยกันดีๆ เออ <laughs> คุยกันดีๆ พอละ ปล่อยเพื่อนไป
Like a leaf on the wind.
เราหมดหน้าที่แล้ว ก็น่าจะเอาของแล้วก็ขึ้นมั้งครับ คืออาจจะไม่ค่อยเห็นได้ผมได้ใช้เทคนิคในส่วนของ ขาย ขายเกิดใหม่แล้วก็สลับกับเคียวนะ เหมือนผมจะเคยทำอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าช่องไหนนะ ทำอยู่ครั้งหนึ่งแหละ ก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับอ่ะมาสิ มาสิ มาสิ true damage เหมือนกันนะโว้ย true damage เหมือนกันนะโว้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บ เจ็บทั้งคู่เลย อ่ะอีกกี้รอดไหมน่ะ ยังดีนะที่ลาวิวตามเก็บงานได้ ค่อยๆครับ ไม่ต้องรีบนะ ตอนนี้แบบสถานการณ์เราดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ โอ้ยก็อยากเอาคองเหมือนกันแหละเพื่อน แต่ดูเลือดดิ มายืนให้ให้ผมสิครับ โอ้โห โอ้โห ไปแล้ว ไปแล้ว ไป ไปแล้วโว้ย ไปแล้วโว้ย ไปแล้ว โอ้ยอย่า อย่าทำอะไรหนูเลย อย่าทำอะไรหนูเลย
An enemy has been defeated.
ให้เพื่อนเขาเอาไปนะ ก็อาจจะติดติดขัดขัดนะครับ ใน ในส่วนของแบบนี้นะ ในส่วนของเทคนิคนี้นะ ซึ่งผมก็ขอพูดตามตรงขอสารภาพตามตรงนะครับว่า เพิ่งหัดทำนะ <laughs> เพิ่งหัดทำจริงๆนะ ก็อาจจะยังไม่คล่องเท่าไหร่นะ อย่างในส่วนของสลับล็อกชิลอย่างเงี้ย ผมทำคล่องแล้ว แต่อันนี้ผมยังไม่ได้คล่องสักเท่าไหร่นะ โอ้ย พี่ พี่ใจเย็นนะพี่ พี่มาตัวเดียวไม่ได้นะพี่ พี่มาตัวเดียวไม่ได้นะ อ้าว โอ้โห ตีป้อมครับ มาครับ มาครับ โอ้ย เดี๋ยว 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 มาเถอะ มาเถอะ ตี มาเถอะ มาเถอะ เข้ามาดิ เข้ามา อันติดี เข้ามา ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ๊ะ น่าจะจบนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะสำหรับเกมนี้นะ ไอรินะ รอคลิปเลนกลางเข้าน่าจะจบแล้วนะ ก็เกมนี้ก็จบไปนะครับ อันนี้เป็นของซีซั่นเก่าอยู่นะ ซีซั่นเก่านะ น่าจะประมาณคอนสิบกว่าดาวมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด อ่า พอดีครับ สิบดาวนะ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามคลิปอื่นด้วยนะ เอ็ม วี พี ด้วย โอเคครับ วันนี้ก็ Bye-Bye นะ